รื่องหู เรื่องหูนี่ก็เรื่องใหญ่อีกเหมือนกัน ทำหน้าที่แปลงสิ่งที่มากระตุ้นให้กลายเป็นกระแสประสาทเพื่อการรับความรู้สึก เราก็ประกอบไปด้วยสามส่วน ส่วนหนึ่งก็คือตั้งแต่ตรงข้างนอกตรงนี้จนมาถึงตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่าหูชั้นนอก external ear ประกอบไปด้วยใบหู แล้วก็รูหู แล้วก็แก้วหู อันที่สองก็คือหูชั้นกลาง ก็คือประกอบไปด้วยกระดูกหูเล็กๆนี่ นะ แล้วก็ อันที่สามนี่ชั้นในสุดก็ประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนหนึ่งมีลักษณะเป็นรูปก้นหอย อีกส่วนหนึ่งมีลักษณะครึ่งทรงกลม อันนี้หูชั้นใน ตกลงหูมีสามชั้น ชั้นนอก ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นใน นะ หูชั้นนอกนี่จำง่าย นำโดย อากาศเป็นตัวพาคลื่นเสียงเข้าไป หูชั้นกลางนำโดยกระดูก เราเรียก bone conduction นะ อันที่อันชั้นนอกนี่ air conduction อันที่สองนี่ bone conduction แล้วก็ชั้นในนี่ใช้ของเหลวก็เรียก liquid conduction แต่ไม่ใช่ air condition นะ เดี๋ยวฟังไปฟังมา แอร์ของดิฉันนี่ <laughs> เสร็จเลย <laughs> นะตกลง สามชั้น แต่ หูชั้นไหนถ้าเสียแล้วเสียเลยแต่ว่า ไม่ใช่แก้หู หูชั้นใน ถ้าไอ้ลูกก้นหอยเนี่ยเสียเสียเลย หนวกเลย แต่ถ้าหูชั้นนอกเสียซ่อมได้ หูชั้นที่สองเสียซ่อมได้ แต่ชั้นสามเสีย ชั้นในเสียเสียเลย นะ แล้วก็ ไอ้เส้นนี้ก็คือเส้นประสาทหูคู่ที่แปดนั่นเอง ก็คือ cochlear nerve กับ vestibular nerve ที่ตรงนี้ก็ไม่ได้แสดง มันจะมีสองเส้นมาต่อเข้ามานี่ รับความรู้สึกส่งไปยังสมอง ไปสิ้นสุดที่สมอง cochlea นี่เกี่ยวข้องกับการได้ยิน ไปสิ้นสุดที่สมองส่วนไหน cerebellum หรือ cerebrum cerebrum ไอ้ทรงตัวนี่ไปสิ้นสุด cerebellum อ่าโอเคยังจำได้ อ่ะที่น่าสนใจก็คือ ใบหูนี่ แต่ว่ามีไว้ทำอะไร อย่างเวลาจะฟังไม่ชัดนี่เจอมือป้องนะฮะ จะจะรู้สึกเอ้ยได้ยินชัดขึ้น อ่าถ้าไม่เชื่อลองดูดิได้ยินเอามือป้องปุ๊บนี่จะได้ยินเสียงชัดขึ้น คำตอบคือ การที่เรามือป้องหูนี่เป็นการเพิ่มให้ใบหูโตขึ้น เพราะฉะนั้นใบหูทำหน้าที่นำคลื่นเสียงเข้าสู่รูหูนั่นเอง เพราะนั้นไม่แปลกใจเลย คนไม่มีใบหูได้ยินไหมเถอะว่า ได้ยินแต่บอกทิศทางไม่ค่อยได้ วันนั้นหนังสือไทยรัฐนี่ ขี้เซอร์ว่าอุ้ยไปเจอหมู่บ้านหนึ่งเด็กไม่มีใบหูเยอะเลยว่าได้ยินได้ ไม่แปลกเลยเพราะ กระดูกหูนี่หรือกระดูกกระดูกกะโหลกนี่ยังนับคลื่นเสียงเข้าไปได้ มีแค่รูอย่างเดียวก็ได้ยิน นะว่าไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่พาคลื่นเสียงเข้ามาเท่านั้นเอง แต่ที่แน่ๆก็คือรูหูนี่น่าสนใจ ถ้าเธอจะตรวจรูหูนะแต่ว่าเธอจะต้องดึงใบหูขึ้นหรือลง เออ ธรรมดามองไม่เห็นนะถ้าจะมองเฉยๆเนี่ยไม่เห็นหรอก คำตอบคือ รูหูนี่จะขึ้นแล้วถึงจะลง ขึ้นก่อนนะตอนแรกๆเนี่ยขึ้นก่อนแล้วลงเพราะฉะนั้นเวลาเธอจะตรวจหูคนไข้ต่อไปนะเธอต้องดึงใบหูขึ้น แล้วดึงไปข้างหลังมันถึงจะเป็นเส้นตรง แล้วจะมองเห็น ดึงใบหูขึ้นแล้วดึงกลับหลัง ถึงจะมองเห็น ไม่ใช่ลองดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆลองไปดึงของเพื่อนดู ห้าสิบปากว่าไม่เท่าใจเห็นแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือตรงรูหูนี่ ส่วนมากจะมีขี้หูอยู่อันนี้เรื่องจริง ขี้หูมาจากไหน จริงๆขี้หูก็คือส่วนของผิวหนังที่หุ้มรูหูนี่อยู่แล้วมันตายพอมันตายมันก็ล่อนหลุดออกมาแล้วมันติดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ถ้ามันตายเยอะมันก็จะค้างอยู่เยอะ แต่หมอก็บอกว่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าแคะ อย่าย้ายไม้แคะหูแคะ เพราะไม้แคะหูนี่มันเป็นอันใกล้ๆตะขอใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพอเธอเข้าไปนี่เธอก็ไปเกี่ยวมันแล้วก็เธอก็ดึงออกมาถ้าเธอดึงแรงนี่มันจะครูดกับบริเวณรูหูเนี่ยเดี๋ยวเกิดเป็นแผลขึ้นมาพอเกิดเป็นแผลก็มีน้ำเหลืองออกมาก็กลายเป็นหูน้ำหนวก นานๆก็ไปอักเสบหูหนวกได้ นั้นไม่จำเป็นอย่าไปแคะนะ ถ้าไปแคะแล้วทำไงอ่ะ เอาปั่นเอาใช่เอาไม้ สำลีปัด คัตเติ้ลบัดนั่นแล้วก็หมุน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 แล้วก็หมุนออกมาแล้วมันก็หลุดแต่สำคัญเธออย่าให้น้ำเข้าหู เพราะว่าถ้าน้ำเข้าหูขี้หูมันเปียกพอมันเปียกปุ๊บมันจะเอาไม่ออก เขย่าก็ไม่ออก แต่ถ้ามันแห้ง เราเทมันออก นะ คือพอพอพอม้วนม้วนม้วนเอาเอา เอาสำลีก็ไปปั่นเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราก็เคาะเคาะเคาะแล้วมันก็ออกมาได้ แต่อันสำคัญกว่านั้น ถ้ามีขี้หูเยอะๆอันตรายมดมันจะเข้าไปกินขี้หู อันตรายนะแล้วอย่าคิดเอาเองนะ ว่าอุ้ย หมาเห็นรูหูนี่อันเบลเลอร์นะเดี๋ยวเราใช้ไม้แกะหูเนี่ยใส่เข้าไปดักหน้ามันแล้วเดี๋ยวดึงออกมา <laughs> อย่าคิดไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเพราะอะไรเพราะรูหูเล็กนิดเดียวมันถ้าเธอใส่ไม้แคะหูเข้าไปก็กลายเป็นไล่ก้นมันไปเรื่อยๆพอมันไปมันจนมุมไปไม่ได้นี่ ปรากฏว่า กัดแก้วหู บางทียอมตายนะกัดแล้วมันไม่ปล่อยนะตายที่นั่น แก้วหูเราแย่บางทีแก้วหูทะลุ คนที่แก้วหูทะลุนี่แต่ว่าได้ยินไหม ได้ยินแต่เสียงเบาๆไม่ได้ยินต้องเสียงดังๆถึงจะได้ยินนั่นแสดงว่าพิการแล้วอันตรายเพราะฉะนั้นอย่าให้มีขี้หูอยู่ในรูหูเยอะๆเดี๋ยวแมลงเข้าหูทีนี้ถ้าแมลงเข้าหู พยาบาลจะทำยังไงดี ความจริงไม่ต้องเอาน้ำมันมะกอกหรอกเพราะน้ำมันมะกอกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ เอาง่ายๆนี่แหละน้ำเนี่ยหยอดเข้าไปก่อนก็ก็หยอดเข้าไปทางข้างๆแล้วก็ค่อยซึมลงไป ถ้าจะให้ดีกว่านั้น ยามวนบุหรี่นี่แหละ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงกลางของบุหรี่นะฉีกบุหรี่ออกมาแล้วก็แช่น้ำพอมันได้สีน้ำตาลออกมาก็เอาน้ำนั่นแหละหยอดลงไปเดี๋ยวมันเมามันขึ้นมาเอง <laughs> นะไม่ต้องใช้น้ำมันมะกอกก็ได้อะไรนะ ขึ้น มันก็กลัวตายเหมือนกัน <laughs> เพราะ มันเมาฮะ แต่ถ้าอย่าไปใช้ไม้แคะหูแย่เข้าไปนะมันไม่ขึ้นหรอกอันนี้แน่นอน เพราะนั้นถ้าถ้านั่นปุ๊บไปแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมัน มันจมน้ำอ่ะมันต้องมันต้องขึ้นนะแล้วก็ซับให้แห้ง เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งถ้า มีขี้หู ย้ายน้ำเข้าหูแล้วก็ใช้ไม้ปั่นเอา นะแต่อย่างว่าแหละยิ่งแคะก็ยิ่งมันนะในตรงนี้เพราะฉะนั้นบางทีแคะไปแคะมาไปแคะเอาไอ้นี่ แก้วหูทะลุ อันตรายนะ แต่แก้วหูทะลุนี่ซ่อมได้ ซ่อมได้แต่ตรงนี้น่าสนใจอยู่อันหนึ่งมันมีเส้นประสาทเส้นหนึ่งเป็นแขนงของเส้นเบอร์เจ็ดเนี่ยปานอยู่ตรงกระดูกหูสามชิ้นนี่ เพราะฉะนั้นถ้ากระดูกหูทะลุ ไอ้แก้วหูทะลุมันจะทำให้ nerve เส้นนี้ขาดด้วยพอขาดแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ คนไข้จะรับรส หวานเค็มเปรี้ยว จากปลายลิ้นนี่ไม่รู้สึกเลยเพราะไอ้ตัวนี้จะทำที่นำรสหวานเค็มเปรี้ยวกลับไปที่สมองเพราะนั้นเห็นไหมรูหูเสียอย่างเดียว การรับรสหายไปด้วย แย่การหลั่งน้ำลายก็หายไปด้วย หลั่งน้ำลายใต้กรรไกรกับใต้ลิ้น เพราะนั้น แก้วหูนี่ บางคนก็บอกว่า เขาสามารถสูบบุหรี่แล้วเอาควันบุหรี่ออกทางหูได้จะเชื่อไหม เชื่อ เราก็บอกเออดีแกเก่งแกทำได้แต่ผมทำไม่ได้เพราะแก้วหูผมไม่ทะลุ คนไหนที่เอา เอาควันบุหรี่ออกทางหูได้ก็แสดงว่าแก้วหูเขาทะลุ <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งมันติดต่อกับลำคอ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ออกทางนี้ก็แสดงว่าตรงนี้ทะลุสิ แสดงว่าเป็นการบอกให้รู้ว่าเขาหูพิการแล้วนะแล้วก็ยกให้เข้าไปก็ออกทางหูได้ นะคนธรรมดาจะไม่ได้ คราวนี้หูชั้นกลางนี่ก็ประกอบไปด้วยกระดูกสามชิ้น ค้อน ตั้งแล้วก็โกลน เออเสียดายเราไม่ได้ติดมา กระดูกโกลนนี่เป็นกระดูกที่เล็กที่สุดในร่างกายนะ โตเท่ากับครึ่งหนึ่งของเม็ดข้าวสาร แต่เราไปนึกเดินเม็ดข้าวสารแค่ไหนครึ่งหนึ่งแค่นั้นเอง นะตอนที่เราทำที่โน่นเราตอกไว้แล้วเรากว่าจะได้นี่หายากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราจะเก็บใส่ขวดเอาไว้ เมื่อเช้าลืมไปหน่อย พอดีไปสอนพระมงกุฎแล้วรีบมาเลยลืมไปเลย อันเล็กๆเนี่ย อันนี้กระดูกโกลนมีกระดูกค้อนกระดูกทั่งกระดูกค้อนกระดูกทั่งนี่ก็โตพอสมควร ก็ประมาณสัก เกือบเซน พวกนี้เกือบเซนอะไรนี้นิดเดียว นะแล้วก็ กระดูกสามชิ้นนี่ถ้าเสีย ซ่อมได้ อย่างคนคนหูหนวกนี่ มันอาจจะเป็นบ่ได้ เป็นหูน้ำหนวกข้างในอันตรายเหมือนกันนะหูข้างหนวกนี่เมื่อกี้หูน้ำหนวกนี่เป็นตรงนี้นะมะ หูน้ำหนวกข้างในนี่ก็หมายว่าเป็นที่หูชั้นกลางนี่ เป็นได้อย่างไร คำตอบก็คือถ้าเธอเป็นหวัด ต้องพยายามรักษาหวัดให้หายเร็วๆเพราะ วันรุ่งขึ้นมันจะลงคอแล้วเราจะเจ็บคอใช่ไหมนี่เราคือรู้แล้วเจ็บคอนี่จากตรงนี้มันมีรูเปิด ที่อยู่ที่ หลังจมูกนะมันก็มาที่หูชั้นกลางทำให้เชื้อนี่ตามก็มาที่หูชั้นกลางหูชั้นกลางก็เลยอักเสบมันก็เลยทำให้กระดูกนี้เคลื่อนไม่ได้ นั่นแหละหนวกหูหนวกเหมือนกันตอนแรกหูตึงก่อนแล้วต่อไปก็หนวก ปัจจุบันนี้เราซ่อมได้เราผ่าตัดซ่อมได้แต่ว่าจะเข้าทางไหนดี จะผ่าตัดหูเพื่อจะเปลี่ยนในกระดูกหูเนี่ยทิ้งไปแล้วเอาเหล็กก็ใส่แทน เข้าทางตรงนี้แหละก็คือใช้กล้องส่องเข้าไปแล้วก็ผ่า แก้วหูนี่ให้ดึงออกแล้วเสร็จแล้วก็ไปซ่อมพอซ่อมเสร็จก็ดึงแก้วหูมาปิดกลับเข้ามาแล้วเอาสารบางอย่างมาปิดเอาไว้เดี๋ยวมันก็เป็นเนื้อเดียวกันมันก็หาย ทำได้ซ่อมได้ เอาก็มีเครื่องส่องนะใช้กล้องส่อง ผมเคยเห็นจากวิดีโอ ก็ทำ นะ เอาละตกลงหูชั้นในนี่ถ้าเสียเสียเลย โดยเฉพาะ เส้นประสาทนี่ถ้าเสียเสียเลยไอ้ส่วนนี้ทำหน้าที่รับ การได้ยินนี่เสียก็เสียเลยไอ้นี่ก็เหมือนกันทรงตัว มีสามอันนะแต่ก้มไปข้างหน้าจะรู้ว่าตอนนี้กำลังก้มจะก้มไปซ้ายขวาไอ้อันหนึ่งนี้ก็ทำหน้าที่บอกอันหนึ่งหมุนอยู่ในแนว กลางๆธรรมดานี่ก็รู้ว่าโอ้มันกำลังแกว่งอยู่มันมีสามอันตั้งฉากซึ่งกันและกันคล้ายๆมืออย่างเงี้ย ตั้งฉากอันหนึ่งอยู่ในแนวแนวแนวตั้งอย่างนะแนวตั้ง แนวตั้งอย่างเงี้ยนะ เอ่อ อันนี้เราเรียกอันบน อันนี้เราเรียก อันหลังอันนี้ อันบน อันข้างอันหลังมีสามอัน แต่ไม่เป็นไรถ้าเลคเชอร์ก็ไม่สอนก็ไม่ต้องไปจำแต่สามอันนี้ข้างในจะมีของเหลวอยู่แล้วของเหลวนี่พอเราแกว่งหัวปุ๊บของเหลวนี่จะเคลื่อนแล้วตรงนี้มันจะมีเป็นปมๆอยู่เป็นปุ่มอยู่ตรงนี้มีตัวรับความรู้สึกอยู่พอน้ำไหลไปเจอกับไอ้ไอ้ตัวรับความรู้สึกมันก็แปลงกันสายประสาทก็ส่งไปตามเส้นเบอร์ เบอร์แปดไปบอกสมองว่าเฮ้ยตอนนี้หัวกำลังแกว่งอยู่ก็คือการทรงตัวอันนี้แหละคือเหตุผลว่าทำไมบางคนพอลงเรือเมื่อไหร่พอเรือโค้งไปโค้งมาเดี๋ยวเมาคลื่นก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้กระทบกระเทือน เมาคลื่น เมารถก็เหมือนกันเพราะว่าไอ้บริเวณตรงนี้ถูกกระทบกระเทือนมากๆเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือคนที่เมาคลื่นบ่อยๆแต่ว่าก็ควรจะทำยังไง มันมียาอยู่ตัวกินเข้าไปแล้วหลับเลย <laughs> แต่ปรากฏว่าไม่รู้เรื่องหลับแล้วไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นบางคนนี่พอขึ้นรถปุ๊บขอยากิน เนี่ยยาแก้เมาคลื่นเนี่ยหรือเมาเรือเนี่ยเมารถเนี่ยกินปุ๊บหลับเลยหลับแล้วไม่รู้สึกแล้ว อ่ะคราวนี้